ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาตามแนวทางของแม่วาดนะคะ แม่วาดงวดที่ผ่านมาบ่โชคดีนะคะ แต่ว่าสามีเพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ ทะเบียน ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ เพิ่นก็ถูกห้าเจ็ดตรงๆไปร้อยหนึ่งนะคะ งวดนี้พ่อบ้านแม่วาดกับฝัน แม่วาดกับฝันเกี่ยวรถกระบะนะคะ ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาใส่รถนะคะพ่อบ้านเพิ่นฝันเพิ่นจะซื้อเลขรถเป็นทะเบียน
ฝันว่าผู้ชายมานอนนำ
งวดวังหันเต้
อืมสองเที่ย
แล้วสรุปว่าแม่วาดถือบ่
อันแฟนถือก
อ๋อแฟนพ่อบ้านถือ
พ่อบ้านถือกในหมื่น
เพิ่นเอาเลขมาแต่ไส
เลขทะเบียนรถ
เพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นบ่บอกแม่บ่
บอก
โอ
จ้า
้
อัน ไปอันมือสุดท้ายฝัน
อืม
อันนี้ไปซื้อ
โอ้ผู้หนึ่งบ่ถือผู้หนึ่งก็ถือเนาะ อันนี้ไปเก็บมาแต่ไสนี่หลายแท้
เก็บเก็บแฟนไปเก็บมา
อ้า
เก็บมาแต่สวนบ้านเฮาไหม
แสดงว่าไปแต่เช้าคักเด้นี่
อัน อืมไปแต่เช้าแต่ตีห้า
ผู้น่าได้บักหลายถุงผักขมเด้อค่ะ
แต่ตีห้า
อืม เอามานี่ขายเบิดซุมื้อแม่นบ่
อืมมันมื้อคืนนี่ฝันว่าเขาเอาเห็ดปวก เห็ดปวกมาให้ตาหนึ่ง
เอา
เป็นเลขหยัง
เฮ็ดมันก็เจ็ดแล้วเนาะ อืม
เลขก็เจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นขึ้นแรกฝันว่าอันเขาเอาดอกบัวมาขึ้นเทิงรถ สองสี่หนึ่งเจ็ดทะเบียนรถ
บ่
บัดที่นี่อันยายนั้นมาขอซื้อ ไม่ต้องซื้อดอกแม่ถือเลขอยู่เอาไปโลด ได้ให้เขาสองมัด
ดอกบัว
บัวสองมัด
เอา
วันนี้เลขอันเอาเลขสิบเจ็ดเสียงเลยฝันว่า เขาเอาเห็ดปวกมาให้ตาหนึ่ง
เอา คือฝันดีแท้
อืมฝันดี
อ๋อเขาเจ้าเอาคืนแรกฝันว่าเขาเจ้าเอาดอกบัวมาให้เอาขึ้นใส่รถให้ทะเบียนรถเป็น
สองสี่หนึ่งเจ็ด
เป็นสี่หนึ่งเจ็ดสองสี่หนึ่งเจ็ดก็แล้วเลขหนึ่งเจ็ดไปเสี่ยงเลยฝันว่าเขาเจ้าเอาเห็ด
เห็ดปวกมาให้
เอาเห็ดปวกมาให้กระตาหนึ่งเอาว่าแม่นถึกแล้วติสัน
จัก
เอา ขันมันขันมันตีนุกตีเจ็ดศูนย์นั่นแหล้วเพราะว่าเห็ดใส่ตาเนาะ ก็ซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหันเนาะแม่เนาะ
อืมสิแม่น
ฝันดีให้เนาะโอ้ยสิแล้วแม่วาดบ่ถือพ่อบ้านก็ยังถืออยู่ น้องโดนัทเป็นจังไดโทรมาบ่
อืมเดี๋ยวนะเงียบผู้โทรมา
อืม อืม
เพิ่นมีพอเพิ่นเบิ่งให้
อืมดีแล้วเพิ่นไปอยู่
คันเพิ่นบ่มีคนเบิ่งจั่งเอามา
เพิ่นซื้อแตงโมแม่ แม่วาด
เอาเลยเอาเลยเรียกเอาเลยจ้าเรียกเอาเลยจ้า คนสวยวันนี้แม่ค้าใจดี
เอาหน่อยนี่
สามลูกห้าสิบ
บ่บ่บ่ผู้เดียวกินบ่หมด
จ้า
อืม
จ้า
แตงโม สองลูกห้าสิบอันแตงแตงแตงพันหยัง
มันมันมันเจ็ดน้อยลอย
พันหยังคือเป็นหน่วยจังซี่
โฮกิโดไหม
อ๋อเหรอหวานบ่แม่ อะโวคาโด
โฮกิโดนี่เฮ็ด
ลูก อืม
กิน
ว้าย
ค่ะ ไปเลยให้
บ้านเพิ่นสามีเพิ่นถือเลขเพิ่นซื้อเฮ็ดให้นนทิยาพี่น้องเอ้ยงวดนี้ให้ถือสามตัวเด้อค่ะ
มักเฮ็ด
อืม
นี่เอาไปอ้อม
อืม
ไปเกียงใส่ปลามีบ่อยู่บ้าน
ปลาใส่สิมามีมาหาตะข้าวใส่สิมีเวลาไปหาปลาอยู่หั่น เลขก็บ่ถือเก็บเส้นเก็บเอ็นใครต้องมาหาแม่วาดได้เบิ่งแม่วาดเพิ่นหัว
เลย
เพิ่นบ่ถือสามีเพิ่นยัง
ให้เลขว่าถือยังว่าเอาอีกอยู่
ห่วยมาตัว อัน
เอาอัน
ผู้หนึ่งบ่ถือผู้หนึ่งก็ถือเราเราเราพ่อบ้านฝันไป
ไอ้หยังพ่อเขาเนี่ย ฮะ
พ่อบ้านฝันไป
ฝันแล้ว
เพิ่นฝันว่าจังใดพ่อบ้านแม่น่ะเอาเอา
ฝันดีดิ
เอาติ
เพิ่นว่าเขาเอาหยังมาให้เต็มรถอยู่
บ่
เออ
เอาเพิ่นก็ฝันเกี่ยวรถคือกัน
เออมื้อมื้อเช้าเนี่ยมันนั่งเว้า
กินไม่มี
เออให้ให้อันก็ฝันว่าเขาเอาของมาขึ้น
มีแต่ลาบเนื้อ
เขาเอา
แดงปัดอย่างเงี้ย
เอาหยังมาพวกเนื้อพวกหยังบ่ล่ะเอาขึ้นเทิงรถ
เนื้อ
อื
เอ้าเมื่อวานเมื่อคืนหนูฝันว่าเขาเอาเห็ดปวกมาให้ที่บอกเช้า
ม เอาคือฝันดีแต่
ฝันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวลำเลียงก่อนแรกๆแม่ว่าเป็นผู้ฝันว่าเขาเจ้าเอาเอาดอกบัวขึ้นใส่รถ
อืมอืม
แต่ว่าพ่อบ้านฝันว่าเขาเจ้าเอาเนื้อใส่รถให้
อืมอืมอืมไม่ขน
ทะเบียนเต็มเป็นเป็นสองสี่หนึ่งเจ็ดมันปะ
อืม
สองสี่หนึ่งเจ็ดหรือสองสี่เจ็ดหนึ่ง
สองสี่หนึ่งเจ็ด
เอามันรถมันทะเบียนรถหนูตัวนี้เนาะ
อืม
ของหนูมันเจ็ดหนึ่งสี่ของแม่มันสี่หนึ่งเจ็ดอ๋อกลับกันอ๋ออ๋อป้าคือฝันดีแหละ
อืมกลับกัน เว้าเมื่อเช้านะ
อืม
เนาะคือฝันว่าก้อนกับฝันว่าผู้ชายมันนอนน้ำสองคืนศูนย์ว่าซั่น
อืม แม่บ้านบ่ถือ
อันนี้ก็
แม่แม่วาดบ่ถือ
ทะเบียนรถเจ้าของ เป็นรถมอไซค์ห้า
พ่อบ้านบัดถือบัดนี้บัดฝันคือกันเนาะ อืมเพิ่นเพิ่นได้นำรถมอเตอร์ไซค์ งวดว่าหันเพิ่นฝันจังใดเพิ่นคือได้นำมอเตอร์ไซค์
มันฝันว่า อืมนี่เนี่ยเอาผู้ชายซ้อนมอเตอร์ไซค์
อ๋อฝันว่าแม่วาดเอาผู้ชายซ้อนมอไซค์ทะเบียนมอไซค์ห้าเจ็ดบ่
สามศูนย์ห้าเจ็ด
อ๋อสามศูนย์ห้าเจ็ดบ่ซ้ำ
ก็เลยซื้อสามศูนย์ก็ห้าเจ็ด
อืมเพิ่นเลยถูก
ไม่เคยซื้อเลขเท่านี้
เอาพ่อบ้านก็กันนี่ล่ะหนูถึงบ่ถามว่าพ่อบ้านบ่มักเลขเนาะ
บ่มักเลข
บัดละลักร้อยได้แล้วก็บ่กล้าก็บ่ได้ถาม
บ่มักเลขบ่มักเลข
เอาบัดนี้บัดงวดนี้เพิ่นฝันเกี่ยวรถใหญ่บัดนี้
วันนี้เราไป เราไปกู้มันรับจ้างได้เงินสองร้อย แต่มื้อนั้นไปปลูกมันได้เครื่องมือได้สองร้อยห้าสิบ
ไปซื้อเลขเบิด
เราเลยไปซื้อเลข <laughs> ได้ตัวละร้อย
อืม ถูกร้อยหนึ่ง
อืม
ห้าเจ็ดตรงๆเลยโอ้ยสิถือก็บ่ยากเนาะพี่น้องฟังเด้อ
บ่เราบ่เคยซื้อ
พ่อบ้านแม่วาดฝันว่าพ่อฝันว่าแม่วาดเอาผู้ชายซ้อนมอเตอร์ไซค์ เพิ่นก็เลยซื้อเลขมอเตอร์ไซค์สามศูนย์ห้าเจ็ดถือตรงๆร้อยหนึ่งงวดนี้เพิ่นฝันว่ามีคนเอาเนื้อใส่รถให้แม่นบ่แม่รถกระบะเป็นสี่เป็นสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ นะคะขึ้นทะเบียนเต็มๆให้แล้วเดี๋ยวท้ายๆสิสรุปคลิปให้เด้อค่ะแม่วาดกับฝันคือกันเนาะ
ฝันเขาอืม
ฝันคืนเดียวกันบ่
เฮ็ด อืมขึ้นเดียวกัน เอาเฮ็ดมาให้เฮ็ดเต็มตา
เอาเฮ็ดมาให้เต็มตาก็เอาดอกบัวขึ้นรถบ่แม่นบ่แม่
มือแรกฝันว่าดอกบัวคุณรถ นี่แล้วอันเลขสิบเจ็ดเสียงนั่นได้ฝันว่าเขาดอก
มื้อแรก
เอาเฮ็ดปวกมาให้
มื้อแรกฝันว่าเขาจะเอาดอกบัวขึ้นรถแม่ก็เลยได้เอาเลขรถเลขหนึ่งเจ็ดไปเสี่ยงฝันว่าเขาจะเอาเห็ดปวกมาให้เต็มตา อ่าฝันดีเนาะ อืม
มันดีมันสิถือว่า
อืมอืมพ่อบ้าน ผู้ใดล่ะเอาเนื้อมาให้เพิ่นเต็มรถ
บ่รู้คือกัน
อืมเพิ่นฝันดีเนาะ
ถ้าฝันไหม ห่วงก้าก้าห่วงกัน
โอ้ยหนูกับบ้านเพิ่นบ่มักเลขหนูเลยบ่ถามเรื่องพ่อบ้านฝันบ่อืม
คือคน บ่เราเราบ่ซื้อจักจักเที่ย
อืมงวดนี้แล้ว
บ่มักการพนัน
เอ่อถ้าบ่ฝันเราก็บ่ซื้อเนาะ
คันเมียซื้อ คันเมียซื้อเราก็บ่บ่เราก็มีแต่รู้ว่าถูกเท่านั้น
อืม
อืม
แปลกเนาะอยู่บ่ยากกับฝันว่าแม่บ้านเอาผู้ชายขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ <laughs> รถก็มาคูนแท้ ศูนย์ห้าเจ็ดตรงๆเลยเนาะ
ลอตเตอรี่ ห้าแปดห้าก็ได้
อืม แม่จับใส่จับใส่โดยที่บ่ได้สั่งเลยบ่ค่ะ
เราบ่ได้ซื้อไหม
เออคำนวณเอาเนาะ
เก็บมาเองไหม
จ้าจ้า สรุปว่า ก็จะลงทุนเลขรถนี่บ่ ใกล้ๆมือเดี๋ยวหนูมาถามอีกแน่เด้อเพื่อแม่ฝันดี เลขมีที่มาก็บ่เข้าหลายงวดแล้วเนาะ
เดี๋ยวสิโทรไปบอก
จ้าเฮ้อบ่โทรไปดอก <laughs> เวลาโทรไปสัมภาษณ์ว่ามันเด็กว่าเด็กน้อยเว้านิทานหนูบ่มัก <laughs> หนูมักมาถ่ายสิ ถ่ายสดๆมันเสียงแม่ค่ะเสียงนั่นเสียงนี่ก็ย่า
หยังอันไอ้โทรมาอันอิหยังก็ อิหยังก็คือเพิ่นมื้อเช้าโทรหามื้อเช้า
โอ้
แต่ว่าบ่ทันได้ได้
นะคะเลขรถแม่วาดนะคะแม่วาดฝันว่ามีคนเอาดอกบัวขึ้นรถส่วนพ่อบ้านเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเนื้อขึ้นรถให้นะคะ นะคะเลขรถเป็นสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะตัดลงมาเป็นสี่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับสองสี่ แม่วาดถ้าแม่วาดมักแม่วาดมักตัวใดสี่ให้แน่
อืม
มักตัวใด
นี่สิบเจ็ดเนี่ย
มักสิบเจ็ดอ่าแม่วาดมักสิบเจ็ดนะคะ นะคะเพื่อนว่าเพิ่นมักสิบเจ็ดนะคะ
เลขมี เลขมีเจ็ดในหัวนี่เจ็ดบ่หนีเด้
มักสิบเจ็ดสอบสิบเจ็ดฮะ
เจ็ดบ่หนี
เจ็ดบ่นี้เจ็ดยังอยู่ เอางวดว่างหันคนซื้อสิบเจ็ดเจนเขาบ่รับดิ
หาใส่
มาออกเงินนี่คือสิเงินแต่
ทะเบียนรถ
อืม
ถ้าถ้าซื้อเขายังมาคืนเนาะ
แม่เลขสิบเจ็ดบ่อยากรับบ่อยาก อันนั้นจ่ายเครื่องบางเจ้าบ่รับเลย
นี่ล่ะสิมาออกงวด
ออกงวดนี้หนูก็สิน่ายดอกหนูซื้อ
ซื้อซื้อแต่เนิ่นๆเนาะ
อืม
การันตีเลย
ก็บ่แน่เนาะ อ้าวขอบคุณแม่บ้านหลายๆเด้องวดนี้แล้วใกล้ๆมือหนูจะมาตามใหม่จังสิมาตามเลขมีที่มานะคะ สิไฟไซนี่ฮะข้างไซนี่
มันหันข้างใช่แล้ว
<laughs>